สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ มีพลูด่างยักษ์มาโชว์เพื่อนๆนะคะ สีสันใบสวยค่ะ แต่ว่าน้องเกิดอุบัติเหตุนะคะ เราได้มาเนี่ยเราก็แช่น้ำนะคะ เราได้เป็นกิ่งมานะคะ เนี่ยค่ะ ที่เขาเกาะต้นไม้นะคะ เราก็เอามาแช่น้ำ แต่บังเอิญเราวางผิดที่ไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แดดแรงมากเลยนะคะ นี่ค่ะพลูด่างใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบใหญ่มากนะคะ สามฝ่ามือเราเลยนะคะ แดดแรงมากเลยค่ะ ตอนเย็นกลับมาเห็นอีกทีนึงก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ใบไหม้ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ แดดแรงมากเลยนะคะ พลูด่างที่ได้มาก็เลยเกิดอาการใบไหม้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราตัดใบเขานะคะ แล้วก็เราจะวางเขาไว้ในที่ร่มลำไรนะคะ จริงๆแล้วเราจะเอาเขามาปลูกไว้ใต้ต้นไม้นะคะ แต่ว่าเราวางผิดที่ไปนิดนึง ก็คือแช่น้ำน้องไว้ แล้วก็วางไว้หน้าบ้านนะคะ เอ่อ แดดบ่ายอะค่ะ โดนแดดบ่ายเข้าจังๆเลยนะคะ ใบน้องก็เลยไหม้เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราตัดใบน้อง เดี๋ยวน้องก็จะออกใบใหม่นะคะ นี่ค่ะ พลูด่างยักษ์นะคะ อ่า เขาปลูกกับดินนะคะ ปีนต้นไม้เนี่ย ใบเขาใหญ่มากเลยนะคะ นี่ขนาดใบอ่อนเขานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบอ่อนเขาก็ยังเกือบเท่ามือเราเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้พลูด่างยักษ์นะคะ นี่ค่ะ เลยจะเอามาให้เพื่อนๆดูยิ่งใบนี้นะคะ โอ้โห ชอกช้ำเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างมีทางแก้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปลงปลูกนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ กับพลูด่างยักษ์ที่วางผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ